สนับสนุนโดยเยลลี่ปีโป้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ MamyPoko Pants Premium Extra Dry อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ร้านซามูเซ่ร้านอาหารลับๆที่ซ่อนตัวอยู่ในร้านตัดสูท ช่วงนี้เรายังมีอาหารฟิวชั่นสุด create รออยู่ ไปชมกันเลยครับ
เมนูต่อไปอะไรดีคะคุณเบลคะ
เมนูต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นที่ข้าวกะเพราเบอร์เกอร์กันค่ะ
ครับ ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยถ้าเด็กๆกินก็น่าจะชอบนะมันเหมือนแฮมเบอร์กอะ
ใช่ค่ะไปสลับให้ไม่ต้องเผ็ดมากก็ได้ค่ะ
ครับ แสดงว่านี้รสชาติค่อนข้างจัดจ้าน
แบบไทย
แบบไทย
ใช่ ตรงกลางอะค่ะ จะเป็นพริกหยวกที่เราเอาไปเผาเลยเพื่อให้ตัดให้มันมีความหวาน
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าพริกหยวกถ้าเรากินธรรมดาค่ะ มันจะมีกลิ่น แต่ของเราคือเผาแล้วเอามาลอกเม็ด
อืม ครับ
เดี๋ยวจะเห็นว่ามันเป็น layer ที่แบบเหมือนวุ้นเลยอะค่ะ
อยากกินนะเนี่ย
เพื่อคุณเบล
จริงๆตัวนี้เราทำเป็นตัวเป็นหมูด้วยก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เป็นคุโรบุตะใช่ค่ะ
ค่ะ อุ๊ยแต่กลิ่นนี่แค่ตักขึ้นมานะหอมมานะ
นี่นะคะอร่อย
เป็นไงเป็นไงคุณ
เหมือนเราสั่งกะเพราเนื้อมากินอะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
แต่เนื้อนี้มันจะมีความเป็นเนื้อเหมือนเนื้อเบอร์เกอร์อะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีความร่วนมีความหอมของเนื้อแล้วก็
ใช่
คือถ้า หลับตากินเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมาเป็นรูปของเบอร์เกอร์
อ่
ใช่ใช่
เหมือนข้าวราด
า
ใช่
กะเพรานี่แหละ
โอเค
จริงๆมันคือข้าวราดกะเพราเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเราปรับปรุงให้
ค่ะ
ครับ
มันดูเข้าง่ายคือแบบทานง่าย
เนาะ
แล้วรสไม่จัดเกินไปด้วย
อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ถือว่ากินง่ายใช่
ใช่ค่ะ ใช่
แสดงว่าเมนูตรงนี้เป็นเมนูที่คนมาสั่งบ่อยๆเลยไหมคุณเบลใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเมนูประจำของที่ทุกคนขึ้นมาจะต้องสั่งเป็นจานนี้เลยใช่แล้วก็จะ
นี่ส่วนใหญ่จะมาจานนี้เลย
request เป็นหมูได้
แล้วชอบที่ข้าวอ่ะมันเป็นข้าวญี่ปุ่นด้วย
โอเค
ใช่แล้วทำ
ใช่ไหมฮะ
อ๋อข้าวญี่ปุ
เป็นข้าวญี่ปุ่น
มันเลยมีความห่นึบและเหนียวอ่ะ
น
มันจะมีความหนึบเข้ากับตัวเบอร์เกอร์ได้
โอ้โห
อยากสั่งเป็นหมูให้เชียร์กินเลยอ่ะอร่อย
ดี
จัดไป
นี่
อันนี้จะหน้าตาเหมือนทูน่าทาท่าค่ะแต่จริงๆมันคือก้อยทูน่า
ครับ
อ๋อ
ใช่เราใช้ปลาทูน่าค่ะมาสับแล้วก็ทำเหมือนก้อยทุกอย่างเลยค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ถ้าบีบมะนาวได้ก็จะเพิ่ม
ครับ
จะแซ่บเลยใช่ไหมโอเคอยากให้บีบก่อนใช่ไหมคะ
ความใช่ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็คลุกเลยค่ะ
ผมยัง move on จากกะเพราไม่ได้เลยตอนเนี้ย
โหยัง
ก็จะเป็นกลิ่นแบบไทยๆเลยใช่
ไทยๆเลยนะแซ่บๆนะ
แซ่บ
ระเบิดในปากเลย
ใช่
อือหือ ข้าวคั่วกรอบมาก
เหมือน ใช่เหมือนทูน่าทาท่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือเป็นก้อยปลาเลย
ไม่มีความคาวเลยครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผ่านไป3เมนูเหลืออีก1เมนูตรงนี้
โอเคอันนี้เป็นเมนูพิเศษที่ช่วงล็อกดาวน์อะค่ะเราทำขึ้นมาเพราะว่า
ครับ
อยากส่งไปตามบ้านแล้วก็อยากให้คนไปสนุกที่บ้านก็คือกุ้งดองกัญชาค่ะ
ครับ
เราก็คือใช้ตัวกัญชาใบกัญชาค่ะไปดองในตัวน้ำปลา
ครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะใช่
แล้วดอกที่เหลือไปทำอะไรอะครับ
ไม่มีดอกค่ะเอามาแต่ใบ
อ๋อ ตากล้องฝากถาม
ยำไหมยำ
เดี๋ยว
ไม่ยำกุ้งหรือยำอย่างอื่น
ยาม
อ๋อ
ไหม
ได้หลายอย่าง
ยำได้หลาย
ยำได้หลายอย่
ได้หลายเมนูห
อย่าง
าง
ลายเมนู
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
ครับผมตำรวจจะลงรายการเราไหมงั้นเนี่ย
ไม่ลง
แต่นี่คือตอนนี้ต้องบอกว่ายุคนี้มันมีหลายเมนูที่เขาเอาความเป็นกัญชามา
นี่
ใช
ผสมแต่มันไม่
ผสม
่ค่ะมันถูกกฎหมาย
ได้ผิดกฎหมายนะมันเป็นแค่ใบ
ใช
ค่ะใช
มันเป็นแค่ก่ลิ่นมันเฉย
่ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
ๆทำไมสีมันถึงออกมาเป็น
ใช่
เหมือนจะมีเคล็ดลับพิเศษมันหอ
ขนาดนี้
ใช่ค่ะคือกุ้งดองกัญชาเบลอะค่ะเบลใช้ตัวซีอิ๊วที่มันมีความเป็นเกาหล
มมากๆค่ะ
ี มาผสมให้มันมีกลิ่นหอมไม่เป็นกุ้งดองแบบที่เป็นไทยเกินนะ
ครับ
ค่ะ
คะเพราะว่ามันจะกินแล้วเวลาแบบคนมาร้านเนาะลงไปหูกินปากแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่า
เราก็เลยทำให้มันมีความหอมแบ
ดำน้ำได้ไหมดำน้ำหน่อยไหม
น้ำราดมาเลยพี่ราดมาเลยฟืดนี่นี่เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะนี่พูด
บผู้ดีนิดนึง
ครับ
นิดนึง
ใช่ค่ะ
กุ้งดองกัญชา
กุ้งดองกัญชาค่ะ
อืม อืม
ยิ้ม
ยิ้ม
สนุก
ดีนะ
สนุก
ของเด
ลงไปแล้วสนุก
มันดีนะ อืม
มันมีความหนึบเนาะ
ใช่ค่ะ
texture มันแปลกมากเลยอ่ะ
อืม
คือจริงๆถ้าแช่เย็นๆเลยอะค่ะก็จะเหมือนวุ้นเลยใช่
นี่ พี่ว่าเด็ดหรือยัง
นี่เด็ดมากแล้ว
คุณเบลถามจริงเลยนะมีเด็ดกว่านี้อีกไหมนี่เราชอบแล้วนะมีเหรอ
มีค่ะ มีค่ะมีค่ะ
มาขอเลยดีกว่า
อะไรอีกอะ
มาค่ะอันนี้เป็น
ขอ
signature อีกตัวหนึ่งค่ะ
ครับผม และนี่แหละครับที่บอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนู signature ของซามูเซ่
ใช่ค่ะอันนี้คือไก่ม้วนค่ะ
ไก่ม้วน
ใช
ไก่ม้วนที่เราเคยกินหน้าตาไม่ใช่แบบนี้เลย
่
นั่นน่ะสิอัน
เนาะ
ใช่ค่ะ
นี้คือมันมีซอสมีอะไรยังไงบ้างคะคุณเบล
อืม
ใช่ค่ะมันเป็นไก่ม้วนที่เบลอะได้ความรู้สึกมาจากพะแนงสีแดงๆที่
อ๋อ
ครับ
เราเคยกิน
เหมือนแกง
แกงแดง
ใช่แกงแดงเบลเป็นคนชอบกินแกงแดงแต่พอเบลรู้สึกว่าเรากินมากๆไปมันจะมีความเลี่ยนค่ะ
แดง อ่ะใช่ใช่
อืม
ใช่แบบกะทิเยอะๆอย่าง
ใช่ ค่ะ
ครับ
เงี้ยค่ะแล้วก็ต้มแกงแยกต่างหากเพื่อเอาแต่ซอสค่ะ
อ่าฮะ
โอ้
อืม
ใช่
โหเข้มข้นไปกันใหญ่
แต่บอกเลยนะดูตรงนี้นะรู้เลยว่าซอสเนี่ยใช้น้ำปลาดีแน่นอน
อืม
พริกแกงเราใช้แกงแดงค่ะ จะผสมองุ่นให้มีความเปรี้ยวหวานแบบใหม่ ใช้วัตถุดิบเกรดพรีเมียมทั้งหมด แม้กระทั่งน้ำปลา ก็เลือกใช้หัวน้ำปลาเกรดพรีเมียมที่หมักจากปลาแองโชวีแท้ๆ ของปลาหมึกโกจากสควิดแบรนด์ แค่เหยาะก็อร่อยทำง่ายมากเลยค่ะ
นี่ไงถึงว่าดูแล้วเนี่ยกลิ่นหอมมันเตะจมูก
เตะจมูก
ใช่
แต่ความกลมกล่อมจะยังไงเดี๋ยวต้องชิมสักครู่หนึ่งขอชิมก่อนเลยนะคะ
ต้องชิมก่อนค่ะ
ของชิมด้วย
ต้องจิ้มน้ำจิ้มด้วยค่ะ
ต้องชิมต้องชิมเพราะตอนนี้หอมมาก
ต้องชิมค่ะ
พะแนงไก่
กลมกล่อม
มันคือพะแนงไก่
บอกเลยกลมกล่อม
พะแนงไก่
ที่ ทำให้มันทานง่ายโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ข้าว
อืม
แต่บอกเลยว่าเป็นพะแนงไก่ที่มันไม่ได้เหมือนทั่วๆไป
อือ
ใช
ครับ
เพราะว่าพอใช้น้ำปลาที่มันดีขนาดนี้เนี่ย
่ มันจะหอม
ดึงกลิ่นหอมที่มีเสน่ห์ในความเป็นไทยออกมาชัดนี่กินแล้วนะแทบจะลำเลยนะ
ใช่เลยครับ
คือมันไทยไทยไทยชัดมากๆอ่ะ
ใครมีระนาดไหมอย่าเอามาตีตรงนี้เลย
เนี่ยแบบกินแล้วตั้งวง
โชว์ความเป็นไทยไปเลย
ลำตั้งวงได้
ง่าย
งงเลย
แต่นอกเหนือจากนี้เห็นว่ายังมีความพิเศษในอีกหนึ่งเมนูที่เรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นกล่องสุ่มป่ะฮะ
ใช่ค่ะ กล่องสุ่ม
นี่มาแล้วกล่องสุ่ม
ใช่
กล่องสุ่มของเรา
ใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลยอ่ะ
จริง
ใหญ่ไหมคะ
กล่องสุ่มนี้ราคามันเท่ากันเลยไหมคะ
เท่ากันหมดค่ะ 599 บาทค่ะ
เท่าไหร่คะคุณ 599 บาท
ใช่
ซึ่งเราจะไม่รู้เลยว่าจะเป็นเมนูอะไร
ใช่ แต่ว่าหลักๆ คือคุณจะได้แน่นอนก็คือกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่
อ๋ออยู่ที่ว่าจะทำเป็นเมนูอะไรอีกที่
ใช่ ใช ค่ะใช่
ค่ะ
อ่ะงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าราคานี้วันนี้เราได้เป็นอะไร
ค่ะ มาดูกันเลยดีกว่า วันนี้ได้อะไร
โอ้โหสปาเกตตี้
สปาเกตตี้ค่ะ แต่ว่าเราผัดด้วยมันกุ้งค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีความเผ็ดมันของมันกุ้ง
<laughs> โอ้โห
มา
หยิบมือสั่นเลยมือสั่นเลย
หยิบมือสั่นเลยมือสั่นเลยอยาก ปิด โอ้มาร้อนๆเลยนะ
ร้อนๆเลย
อุ่น
มาร้อนๆ
ค่ะ
อุ่นมา
เลยโอ้โหน่ากินมาก
อุ่นๆ
ครับ
เดี๋ยวคุณนี่ถือว่าเกินราคานะ
ใช่
ใช่
นี่เกินราคา
เพราะว่าเป็นกุ้งแม่น้ำค่ะแน่นอนคือกล่องนี้เปิดมายังไงก็จะเจอกุ้ง
ค่ะ
แต่แค่
อืม
บอกไม่ได้ว่าวันนี้จะเป็นกุ้งมาทำอะไร
ค่ะ
บางวันก็อาจจะเป็นยำหรืออะไรแล้วแต่เลย
ฮะ
สปาเกตตี้กับกุ้ง
ไปไง เฮ้ย
คือไม่หน้าตามันดูแบบน่าจะเป็นมีความฝรั่ง
เอาอีกแล้วเหรอ
แต่ว่าพอทานเข้าไปแล้วมันจะไม่ได้รู้สึกว่ามีความฝรั่ง
อุ้ย กุ้งอร่อย
เด็ดไหมคะหอม
หอมเผาจนหอมแล้วหวานเลย
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นกล่องสุ่มที่ เอ๊ะ บางทีลูกค้าอาจจะไม่ได้มาแล้วได้ทานเมนูนี้ เพราะฉะนั้นต้องมาบ่อยๆค่ะ
อันนี
ก็มาลุ้นกันไ
้
มารุ้นด้วยกันค่ะ
ป
เพราะว่ากล่องสุ่มจะมีอยู่ 40,000 กว่าเมนู
โอ้โห
ต้องมา 40,000 วัน
เดี๋ยวทำไมเมนูเยอะขนาดเนี้ย
ดีมากเลยอ่ะ
บอก
กล่องสุ่มราคาเท่าไหร่นะครับอีกทีหนึ่ง
599 บาทค่ะ
นี่599มาลุ้นกันสนุกกันเลยนะคะ
ดีมาก
ใช่ ได้กล่องใหญ่ไปเลย
อะไรนะ ภารกิจ
มาอีกแล
มาอีกแล้ว
เย้
ว้
ภารกิจจากชาบูชินะคะ
ครับผม
ภารกิจจากชาบูชินี้ค่ะติดโบให้กับที่สุดแห่งอาหารฟิวชั่นอร่อยเกินราคา
ว่าไงฮะ ต้องให้
นี่ วันนี้ต้องบอกเลยสำหรับเชียร์นะเชียร์ว่า
ครับ
อร่อยหลายเมนูเลย
ใช่
นะคะแล้วอร่อยในแบบที่แตกต่างกันแต่ถ้าวันนี้ถ้าเราจะติดโบนะคะให้กับอาหารฟิวชั่นที่อร่อยเกินราคาเนี่ยเชื่อว่าต้องติดให้ร้านนี้พี่โบเนาะ
เริ่มกระจาย ครับ ครับ ใช่
มาไม่เสียเวลา ติดโบให้กับซามูเซ่แบงคอกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องให้เลยครับอร่อยมากอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
อาหารอร่อยบรรยากาศดีมาได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ปกติเปิด 5 โมงค่ะเพื่อมานั่งดูพระอาทิตย์ตกกันนะ
ครับ
ค่ะ
คะ แล้วก็ถ้าปกติสถานการณ์ปกติเนี่ยเราจะปิดเที่ยงคืน แต่ว่าตอนนี้ก็คือปิดตามมาตรการที่รัฐบาล
ค่ะ
ครับ
โอเค
แนะนำมาค่ะ
ลองเช็คกันดูแล้วกันว่าช่วงนี้ปลดล็อกหรือยัง
ใช่แต่
ใช่ โอเคค่ะ
เบลครับ
การเดินทางมาซามูเซ่นะคะ ก็สามารถเดินทางมารถไฟฟ้าได้เลยค่ะ ลงรถไฟฟ้า
ครับ
BTS วงเวียนใหญ่นะคะ แล้วก็เราอยู่แถวย่านเจริญรัตน์นะคะ
ครับ
สามารถติดตามผ่านทางเพจ Facebook ซามูเซ่แบงคอกนะคะ หรือว่า IG ซามูเซ่แบงคอกเหมือนกันนะคะ แล้วก็โทร chit chat มาได้เลยนะคะ มาสนุกด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเค
อย่าลืมนะว่าชั้นล่างเขาเป็นร้านตัดสูทนะมาให้ครบวงจรไปเลย
ใช่สามารถมาตัดสูทได้ มาแบบ ตัวเปล่าร่อนเปลือยก็ได้
เดินแก้ผ้ามาได้เลยเหรอ
อ๋อ
แล้วว่าคว้าสูตรแล้วขึ้นมาเลย
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีไหมคะมีลูกค้าที่มาตัดสูทปุ๊บพอขึ้นมากินแล้วลงไปเปลี่ยนไซส์สูทมีไหมคะ
<laughs>
ก็น่าจะมีในไม่นานนี้ค่ะถ้าทานกันทุกวันใช่
ในไม่นานนี้
ถ้าอาหารอร่อยขนาดนี้มีแน่ๆครับ
นี่แต่ว่าคุณเบลน่ารักมากมีของมาแจกคุณผู้ชมมาด้วย
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะ
อืม
มีอะไรคะ
เบลแจกเลยค่ะ 20% นะคะให้กับ 10 รางวัลค่ะ
โอ้
แจกเยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะ
แจกหุ้น 20% เลยเหรอคะ
ไม่ใช่หุ้นมั้งฮะ
20% ไม่ใช่
หุ้นร้านเหรอคะ
ส่วนลดหรือเปล่าฮะ
ส่วนลด 20% ค่ะ
ถ้ากินกัน10 คนไม่ต้องเหลือให้หุ้นของเขาแล้วนะฮะแจกอย่างเดียวแล้วมีแบบพวกเว็บไซต์มีอะไรให้ตามได้ไหมครับของ
พูดให้ฉัน
มีค่ะก็อย่างที่แจ้งไปว่ามีเพจเลยค่ะ
ทางร้าน ครับ
ค่ะ
Facebook Samuse Bangkok ค่ะ
โอเค
อืม
ใช่
นี่นะคะแต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะได้ส่วนลด
ครับ
20% จากร้านนะคะก็อย่าลืมเซลฟี่กับหน้าจอแล้วก็มาร่วมสนุกกันที่เพจของ
ครับ
The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะของเรานะคะ
ครับอ่ะวันนี้พิเศษมากแล้วก็มีของมอบให้กับคุณเบลแล้วก็ซามูเซ่ด้วย
โอ้โห ใช่ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ได้เลย
ครับผมมา
ไหนคะ มาเลยโอ้โหหนักซะหน่อยโอ้โห
มาเลยมาเลยมาเลย มาเดี๋ยวเราเอง
โทษค่ะคุณเบลระวัง
โอเค เดี๋ยวผมช่วยจับให้นะครับ
ได้เลย
นี่ต้อง
นี
ค่ะ
มอบให้
่
นี่เลยค่ะปลาหมึกโกค่ะจาก Squid Brand น้ำปลาแท้เกรดที่ดีที่สุดรสชาติระดับพรีเมียมนั่นเองมอบตรงนี้เลยค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
นี่
ะ
ค่ะ
สังเกตดีๆกระเช้าเริ่มสั่นแล้วนะครับเพราะเราแจกเยอะจริงเดี๋ยวผมถือให้ก่อนนะฮะ
นะคะเมื่อย โอเคขอบคุณค่
โอเค
โอ
ค่ะคุณเบล
ะ
้
โอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สุดยอด ใช่
อาหารอร่อยบรรยากาศดี
บรรยากาศดี
อยาก
เนาะ
อาหารอร่อย
ให้มากันเยอะๆนะเพราะว่าเชื่อว่าหลังจากที่ on air ไปแล้วเนี่ยอากาศจะดีขึ้นเรื่อยๆใกล้หน้าหนาว
ใช่
ใช่ใช่ใกล้หน้าหนาวแล้วค่ะ
แล้วด้วย อืม
นะคะ
ก็ตรงนี้ก็จะชิลมากสามารถมานั่งได้เรื่อยๆ
โอเค
หน้าหนาวมืดเร็วด้วย
แล้วก็ สนุกกับอาหารของเราค่ะ
นี่นะคะโอเคได้วันนี้ต้องขอบคุณคุณเบลมากๆ
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
มากคร
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
น่ารักมาก
โอเคงั้นเราปิดรายการกันตรงนี้เลยแล้วกันนะ
ะ
ได้เลย
พี่บรรยากาศมันดีมากสำหรับความสนุก
ได้เลย
ครับ
นะคะความว้าวนะคะใน The Red Ribbon ของเรานะคะต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นหยิบชิ้นโบแดงหรือว่า
อืม
ติดโบโอชาแบบนี้
ถูก
ป๋องเองก็รออยู่เหมือนกันในติดโบโชมูของเราฉะนั้นต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลย
ครับ ครับผม
นะคะทุกวันอาทิตย์ค่ะเวลา 5 โมงเย็นนะคะทางช่อง 3 กดหมายเลข 33 กับ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ
วันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบสัปดาห์หน้า พาไปดูสุดยอดหินแสนล้ำค่ากับเรื่องราวน่าสนใจของหยก และพาไปอิ่มอร่อยกับอาหารโบราณ ที่คงความเป็นเอกลักษณ์ไทยไว้อย่างเต็มเปี่ยม ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ เยลลี่ปีโป้ พบกันวันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ